ปวดประจำเดือน ร้อนวูบวาบวัยทอง Evening Primrose ช่วยได้นะ น้ำมัน Evening Primrose โดดเด่นในเรื่องการดูแลสุขภาพผู้หญิง ทั้งช่วยลดอาการปวดประจำเดือน และอาการร้อนวูบวาบในผู้หญิงวัยทอง ใน Evening Primrose มีกรดไขมันโอเมก้า หก สอง ชนิด คือแกมมาไลโนเลอิกและไลโนเลอิก ซึ่งเป็นไขมันจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ แต่มีความจำเป็นต่อร่างกายโดยเฉพาะผู้หญิง เพราะช่วยในเรื่องอาการเจ็บป่วยที่เกิดในผู้หญิง กรดแกมมาไลโนเลอิกหรือ จี แอล เอ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว โรคผิวหนังอักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดบรรเทาอาการปวด โดยเฉพาะอาการในผู้หญิงช่วงก่อนมีประจำเดือนหรือ PMS ค่ะ สรรพคุณของ Evening Primrose หนึ่ง ป้องกันและบรรเทาอาการก่อนมีประจำเดือน ช่วงอาการก่อนมีประจำเดือน ร่างกายจะมีความไวต่อฮอร์โมนโปรแลคติน ที่ทำให้เกิดอาการซึมเศร้า หงุดหงิด ฉุนเฉียว หรือท้องอืด จี แอล เอ จะเปลี่ยนไปเป็นโพสตาแกลนดินเมื่อเข้าสู่ร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ค่ะ สอง บรรเทาอาการคัดเต้านมระหว่างมีประจำเดือน สาม บรรเทาอาการร้อนวูบวาบในผู้หญิง จากงานวิจัยผู้หญิงวัยทองที่กิน Evening Primrose ห้าร้อย มิลลิกรัม ติดต่อกันทุกวันต่อเนื่อง หก สัปดาห์ พบว่าช่วยลดความรุนแรงและความถี่ของอาการเหล่านี้ได้ ความกังวลใจและอาการร้อนวูบวาบลดลง สี่ ช่วยรักษาสิวและรักษาผื่นผิวหนังอักเสบ จี แอล เอ ช่วยรักษาสิวและลดอาการอักเสบผิวหนัง ลดเซลล์ที่ทำให้เกิดแผล ช่วยให้ผิวหนังกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดี กระตุ้นการสร้างโครงสร้างผิวให้แข็งแรง เพิ่มความยืดหยุ่น ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ จี แอล เอ ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานปกติมากขึ้น ช่วยลดความดันโลหิตและคอเลสเตอรอล เจ็ด ลดอาการปวดข้ออักเสบ และช่วยเพิ่มมวลกระดูก แปด ช่วยรักษาโรคระบบประสาทจากโรคเบาหวาน